สวัสดีครับผมกับกายแคสเกม โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมที่ไม่ชื่อว่า QT แต่คราวนี้เราจะไปต่อนะ เราต้องมันต้องโดนอ่ะต้องสักคอมเมนต์หนึ่งในคลิปนี้นะฮะสงสัยว่าทำไมถึงเกลียดก็มี background กับ story กับมันนะผมคือถ้าเป็นคนอื่นมาด่าเนี่ยผมยังโอเคเว้ยแต่ไอ้พวกเนี้ยผมไม่ยอมไม่ได้ผมต้องมา react กับมันนะฮะเอาล่ะ มาอยู่ที่ยับเสือกดักเลยนะฮะคุณว่าอยู่ที่ไหนเสียงลมปากทั้งเสียงหายใจขอแนะนำให้สว่างได้รู้นะครับว่ามีโปร หมายถึงโปรแกรมหรือเปล่าที่ทำให้เสียงพวกนี้หายได้นะฮะแต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่มันต้องดูคอมเมนต์นี้ จากมิสเตอร์ไตยักษ์นะผม เขาก็ไม่ได้ปัญญาอ่อนล็อกเขาเป็นนัก cast เกมมือใหม่นะครับเขายังเก่งกว่าผมและเก่งกว่าพวกคุณอีกเลยนะครับนี่ เนี่ย มันเหมือนคนแบบมันแบบเป็นคนที่แบบมีอารยธรรมอ่ะเป็นคนที่แบบเจริญแล้วอ่ะนะ <laughs> ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่หรือเปล่าแต่ช่างมันนะครับผมเอาล่ะช่างมันตอนนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า QT เอาล่ะ ไปกันเลย อุ้ย อ้าว มันไม่ใช่เกม น่ารักเหรอ โอ้ เฮ้ย เฮียโอ้ รุนแรงด้วย จะอู โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ก็รู้อยู่นะว่าเกมนี้มัน เล่นแบบ IPT Silent Hill อ่ะ เปิดไม่ได้ อุ้ย เฮ้ย ภาพพวกนี้หมายความว่าไงกูเกลียด Look behind you ชิบหายเลย ฮะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ Oh it's so cute it's so fucking cute อ๋อดูโบกมือด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ โอ้กอดได้ไหมอ่ะ คือมันรู้สึกเหมือนโดนฮิวจิตใจเลยอ่ะ อ๋อโบกมือโบกมือ bye bye อุ้ยไฟดับ เออ โอ้ มีตัวน้อย อุ้ยมันดังติ๊งด้วย สวัสดีครับ ตัวเล็กน่ารักจังเลยต้องเก็บเหรอ เออเฮียอยากจะเก็บเหรียญเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ถือว่าเป็น jump scare นะอันนี้ jump scare ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห สว่างขึ้นด้วย เฮ้ยมีพระอาทิตย์ไม่ใช่พระอาทิตย์มันหลอดไฟ อ๋อมันน่ารักอ่ะ โอ้นอ โอ้ยตกใจสวัสดีคุณตัวม่วง สวัสดีครับ อ้าวเดี๋ยวเกมนี้กระโดดได้ด้วยเหรอ อย่าบอกนะว่า เออ ไงสวัสดีคุณตัวม่วง เออมันกระโดดได้นี่หว่าไอ้เหี้ยเออ นี่เปิดไฟ โอ้โห โอ้โห มีเสียงน่ารักคอด้วยอ่ะ อ๋อ this way อ๋อน่ารัก อ๋อ อ๋อคนหิวตับอ๋อหิวใจ อ๋อรู้สึกมีกำลังใจไปต่อเนี่ยอ๋อแมนนี่ไปได้ไหม ไม่ได้ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อโอ้โหเล่นเกมกัน เรียกทางหน่อยได้ไหมล่ะสรุปข้างบนขึ้นไปได้ไหม เออ ขึ้นไม่ได้นะ อยากรู้ว่าไปต่อแล้วจะเกิดอะไรขึ้นโอเคครับหลบทางหน่อยครับหลบทางหน่อย หลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย อุ้ย ยิ่งไปยิ่งแปลก ยิ่งไปยิ่งน่ารัก อันนี้ทำอะไรอ่ะ น้องก็เล่นสายไฟไปเนี่ย ไม่อย่าไปยุ่งกับสายเนี่ยลูก แต่วันนี้ไม่มีอัพไม่มีอัพคลิปทำไงเนี่ย โอเค โอเคผมว่ามันน่าจะยังมีอีก อู้ มีอะไรอ่ะ โอ้โหจัดปาร์ตี้อ่ะ โอ้ my god อ๋อ oh god อ๋อแดซอด โอ้จัดปาร์ตี้สวัสดีครับขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ อุ้ยโหตกใจ อันนี้อะไรเอ่ย คนยังเยอะเหมือนเดิมฮะ เหมือนบ้านกูมีรวมญาติอะ หลบทางหน่อยจ้าหลบทางหน่อย thank you ครับ thank you ครับโอ้ย อันนี้ไปไม่ได้ เฮ้ยอันนี้ตันอันนี้ตัน อ้าว จบแล้วเหรอ ดูแบบว่าจะไม่มีให้ไปต่อนะ อ๋อนี่มันโดดได้ อ๋อ เดี๋ยวดอนดีมาก มันเป็นก็เรียกอะไรกำแพงล่องหน เออ นี่ก็เป็นนี่อ๋อเป็นกำแพงหลอกเฟกกำแพงนะผม ไปต่อเจอแล้ววะ เออ อุ้ยมีโครงกระดูก มีเด็กน้อย อะไรอะออกแนว spooky ปะ แบบ spooky แบบน่ารักอะ เออเว้ย โอเค ไปต่อนะ เอาละเริ่ม well done ทำดีมาก โอเคฮะก็ ผมขอจบ part วิดีโอก่อนนะฮะก็อยากจะหาสักวันหาเกมฮิวใจน่ารักน่ารักเล่น เกมจริงแล้วเกม PT Silent Hill เป็นเกมน่ากลัวนะครับผมแต่ว่าเกมนี้ อารมณ์เหมือนแบบน่ากลัวนักใช่ไหมก็เลยทำให้แม่งน่ารักซะเลยนะครับผมโอเคก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนเราไปแล้ว โอ้น่ารักว่ะ